นี่พอดีรวยนะคะ เจอกับเขาอีกครั้ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะมารีวิวกัน เขาชื่อพอดีพอดีโปหรือพอดีอะไร
อู้หลับไปแล้ว
ได้ยินปะ
L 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 2 L 2
แจ็คเก็บเพิ่งพูดดิ ชิดสมาธิ ตูหุ่ม อ้าวจู่ๆก็ตาย เฮ้ย ยาวอ่ะ ยาว เรียบร้อย โชคดีจังเลยที่แคนแบบที่แบงค์ซ่าไม่อยู่ ถ้าแบงค์ซ่าอยู่ก็จะโดนถ่ายคลิปการเล่นของเขา
มันคงบีมั้งตอนเนี้ย
จูนดูแอลให้ดี
โอ้
ๆแจ็คเจ๋ง
บีป่ะ
เฮ้ยไอ้กลาง กลางเหลือ53เจอโคล่าเข้าไป
ไอบี2 บี1
บีบี
บี1อยู่บีอยู่บี
จำเครื่องเลย
เข้าไปเลย ขวา
ขวามือ
ขวา
นั่นละเครื่องโอ้ ของจัดเต็มนะครับ เราลองชนะกัน
เนี่ย ตอบของ แจ็คก็หลับไปแล้ว มันก็หลับไปแล้ว
ตัวยาวให้
แหมไม่มีนิวเคลียร์รู้สึก ไกลจังเลยอ่ะ เมื่อกี้เห็นเราเป็นอะไรวะ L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  ตัว
โถอะไรอ่ะ แพ้กับระเบิดที่มีแรงอัดแค่74อย่างนั้นเหรอ AC รู้สึกชอบนาวีไก่เลยหลังจากไอจูเซตวิ่งหมด ขนาดยืนไกลๆยังโดนเลย
หลุมหลุมมีปะ
หลุมยาวสองหลุมอ่ะ จูนเตรียมเลยมันเจ็บหนัก อยู่หลุมฮะ ไม้ระวังความมือนะเพื่อน อยู่ตัวอยู่หลุม เนี่ยรู้สึก3 วันมานี้ไอสกอร์สวยตลอดเลยนะครับ แต่เมาส์กูมัน
บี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 
ไม่ชิน
ขึ้นไปบี จูนซี่ตายเอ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 
ยังบอกบีบไหม เตรียม
เอ เอเอ18อ่ะ18มายาวเอิร์ธ18
ตัวนี้อยู่เบียงมั้ง
ยาวไอยูบี ไอยูเอเขาบนหัวเรียกว่า มาแล้ว
โอ้โห
ไปได้วะมันได้ ไอสัตว์ได้เหี้ยเลย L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  2 L 3
ไม่มี
ก็มันขึ้น L ไปแล้วอะ
แต่ว่ามันต้องมีวิ่งมายาวไม่ก็หลุด โอ้โหพอดีรวยแบบ
โอ้ ไอสัตว์
แล้วจูนก็
ทำไมเงียบกันนะเปิดไมค์ กูอ่านไม่ทัน
งอนกูเปล่าอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
มาแล้วนี่ไง
พี่งอนว่ะ
มาแล้ว มันหลุดไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ไม่เปิด
L L L L
ไมค์บอกเลยสักอย่าง
ตายคู่ ไอตัวหลวงมันเหมือนโปรมองเลยรู้ได้ไงไม่รู้
ไอ้เขียวๆเนี่ยก็ขึ้นหาพ่อนักหนาไอ้สัสกูไม่อยากอ่านไอ้เหี้ย
เออกูอ่านไม่ทัน
ไม่อยากอ่านมึงก็ไม่ต้องอ่าน ยากอะไร
ตายไหนวะบี
เอ้นี่
เออมันไม่ไก่อะ เบิร์ดตกบี
มันไม่ต้อง
อืม
เรียบร้อย
อ้าย
ยังจำได้ไหม
บีสอง
เคยรัก
อ้ายเจ็บท้องว่ะ
กัน
บน
แจ็คท้องเหรอเฮ้ยแจ็ค
กูเจ็บท้องกูแน่นท้องเนี่ย
มึง เซ็กซี่
บีสองนะบีสอง
บีสองใช่ปะเตงระวังเตง เตง
วะแต่งพ่อมฮะฮะ เรามีโค้กกลัวอะไรบูเป็นไล่ มีอยู่ยาวสองตัวเลย
เอ๊ะดักก่อนดีกว่าไอ้สัตว์
น่ะอยู่เนี่ยสองตัว
กูเว้ยเดินตาม
ปืนไฟก็มีไอ้สัตว์กู
สี่จริง เอ้ยหน้ากลางไอ้สัตว์ เออ
จำได้ไหมว่าเคยนับกัน
มงล่างอ่ะขวามือแจ็ค
มัน คิดถึง เจ้าโอ้
เอออย่างนั้นแหละ
เหลือ
เย็ดเย็ดมาก ไอซีเวอร์จินมึงอ่ะมึงบอกให้มันไปแข่งแคนห้องสองเลย
มันไม่ว่าง คนทุกคนก็มีงานเหมือนกันกันนะ มันไม่ใช่
นี่แต่เราอ่ะแข่งแคนกันอ่ะดูดิ
เราคือชุดใหญ่
เอาเปรียบกันไอ้สัตว์
ตอนมึง ตอนมึงไม่อยู่มันก็แข่ง
เออ งั้นกูไม่อยู่ดีกว่าไอ้สัตว์มันจะ
เอา
เอ้า
ขวด
แจ็คพูดจาได้เหี้ยมาก
ได้แข่งกันไง
มันได้
ชิบหาย
ไอ้สัตว์เลย
สงครามโค้กแล้วคราวเนี้ยนิวเคลียร์ไม่มีอีกต่อไป
เอาสู้ไม่ได้เดี๋ยวไอ้สัตว์เอซีอ่ะแพ้สองสามรอบแล้วเนี่ย ยังไงอ่ะ
ตั้งแต่ไม่มีนิวเคลียร์
ไม่มีนิวเคลียร์ไอตัวโคม่าเห็นปะ
ก็แค่ไก่อ่ะ
ไอ้เหี้ยมันก็ปากูตายอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยเอ้ย
นี
ไม่อยากตายเพราะโค้กเลยสัตว์
่ ไม่ใช่ไอ
ไอ้ลิมิเต็ดมาสเตอร์โขงไว้เมื่อกี้
ของครับพี่
โขงยังไงอ่ะ อ่านก็ไม่ทันหรอก
เนี่ยแจ็คตัวกรุงเทพไหม
หึ
เฟี้ยวอ่ะ นี่หล่อเฟี้ยวเลยอ่ะ
โอเคจบการถ่ายคลิปนะครับ